5 แนวคิดปรัชญาญี่ปุ่นที่น้อยคนจะรู้จักนะครับ แต่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุด
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
ผมไปเจอบทความของคุณโทมัสออฟพงศ์นะฮะในเว็บไซต์ medium.com คุณโทมัสเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นหลายปีนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ภูมิปัญญาญี่ปุ่นนะครับยกตัวอย่างเช่น คอนเซปต์อิคิไกนะฮะที่ให้ความสำคัญกับเหตุผลในการดำรงอยู่ของชีวิตนะฮะแบบว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็สามารถมีชีวิตอย่างมีความหมายได้ในทุกๆวัน หรือว่าคอนเซปต์วาบิซาบินะฮะชื่อก็ดูเก๋ไก๋เหลือเกินนะฮะ ซึ่งมีความหมายว่าความงามในความไม่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็คอนเซปต์ไคเซนนะฮะการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือตัวอย่างของคอนเซปต์นะปรัชญาชีวิตญี่ปุ่นที่คุณโทมัสเขาได้เรียนรู้นะครับการที่คุณโทมัสเนี่ยเขาได้เรียนรู้ปรัชญาชีวิตของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเขานะแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสงบของจิตใจนะฮะการ Focus นะฮะการ มุมมองในชีวิตที่ชัดเจนที่ดีขึ้นและนอกเหนือจากคอนเซปต์ปรัชญาชีวิตของญี่ปุ่นเนี่ยที่คุณโทมัสเขาได้เรียนรู้เนี่ยนะครับเขาก็ได้เรียนรู้อีก5ปรัชญาชีวิตซึ่งเขาได้นำเอามาเขียนไว้ในบทความของเขาใน medium.com นะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ ทุกท่านได้รับรู้รับฟังนะครับอันแรกที่คุณโทมัสเขาพูดถึงก็คือคอนเซปต์โอโมอิยารินะฮะคือมันมีความหมายว่าอะไรมันมีความหมายว่าความเห็นอกเห็นใจครับที่ไม่เห็นแก่ตัวคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักนึกถึงแต่ตนเองนะครับ อาจจะให้ความใส่ใจหรือว่าความสนใจคนอื่นน้อยเกินไปนะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของโอโมอิยาริเนี่ยนะฮะบอกว่าคือเราเนี่ยต้องใส่ใจความต้องการของผู้อื่นบ้างนะฮะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการคิดการตัดสินใจของผู้อื่นนะฮะคือพูดง่ายๆว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นนะครับคิดถึงผู้อื่นมากขึ้นเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจนะความรู้สึกของผู้อื่นนะครับหรือว่าเรียนรู้การเป็นนักฟังที่ดีนะฮะโดยสรุปเนี่ยโอโมอิยาริคือมันเป็นวิถีชีวิตนะฮะที่พยายามมองนะครับจากมุมมองของผู้อื่นแทนที่เราจะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปนะฮะก็เปลี่ยนมา มองจากมุมมองของผู้อื่นบ้างนะฮะสังเกตผู้คนรอบตัวคุณนะครับสังเกตการแสดงออกของพวกเขานะฮะเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นนะฮะฟังสิ่งที่เขา พูดนะใส่ใจการกระทำของพวกเขานะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าใจเขาเห็นอกเห็นใจเขานะครับคุณโทมัสเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเรา รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเรารู้จักเข้าใจผู้อื่นเรารู้จักมองคนอื่นจากมุมมองของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีนะฮะเราก็จะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเมื่อเราเข้าใจผู้อื่นนะครับอันนี้คือ concept แรกของภูมิปัญญาญี่ปุ่นนะครับก็คือ Omoiyari มาดูภูมิปัญญาอันดับ2นะฮะที่คุณโทมัสเนี่ยเขาได้ไปเรียนรู้จากการไปใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นหลายปีนะฮะ concept นี้ก็คือชินรินโยคุนะฮะคือเขาบอกว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีวิธีการ รักษาแบบใช้ธรรมชาติบำบัดนะฮะเรียกแปลเป็นไทยว่านะก็คือการอาบป่านะฟังดูแล้วก็ มันเป็นยังไงนะครับคำว่าอาบป่านี่นะครับก็คือคำว่าอาบป่านี่ก็คือคำว่าชินรินโยคุนะครับซึ่งได้รับการรับรองว่าได้ผลนะแม้ใช้เวลาเพียงไม่นานนะก็คือมันเป็นยังไงมันคือเป็นการ เอาชีวิตของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติบ้างนะฮะเพราะเขาบอกว่าอะไรคุณโทมัสเนี่ยเขาบอกว่าในสังคมเมืองอันห่างไกลธรรมชาตินะอาจบั่นทอนชีวิตมนุษย์ได้ทั้งร่างกายและจิตใจเลยทีเดียวนะครับมนุษย์เนี่ยล้วนกำเนิดมาจากธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะซึ่งเราจะรู้สึกดีมากเลยท่านลองสังเกตดูเวลาท่านไปภูเขาไปทะเลหรือว่าไปใกล้ชิดต้นไม้หรือธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้สึกดีเพราะว่าต้นกำเนิดของมนุษย์เนี่ยมาจากธรรมชาติครับการได้ไปท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสธรรมชาตินะการได้ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเสียงใบไม้นะครับเสียงลมนะได้สูดกลิ่นป่านะครับ อย่างเงี้ยเข้าไปในป่าแล้วสูดกลิ่นธรรมชาติเนี่ยโอ้โหมันรู้สึกดีจังเลยการสูดกลิ่นป่ากลิ่นธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับว่าเราหายใจเอาไออุ่นของอากาศบริสุทธิ์นะฮะจากต้นไม้ที่ ล้อมรอบเราอยู่เนี่ยนะมันก็ส่งผลดีต่อร่างกายและก็จิตใจเรานะฮะเหมือนกับว่าท่านสังเกตดูเวลาท่านไปเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ยพอเรากลับมาเราจะเหมือนเราได้ร่างกายที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เลยทีเดียวชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขารับรู้ถึงข้อนี้เป็นอย่างดีนะฮะก็คือการที่ได้ออกไปอยู่ในธรรมชาตินะครับจนเกิดเป็นวิถีการบำบัดที่เรียกว่าชินรินโยคุนะหรือว่าที่แปลเป็นไทยว่าการอาบป่าคุณโทมัสที่เป็นเจ้าของบทความเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาฝึกไอตัวชินรินโยคุเนี่ยทุกสัปดาห์เลยครับนะเขาก็เดินไปในสวนสาธารณะนะครับแล้วก็เดินช้าๆหายใจเข้าลึกๆนะฮะแล้วก็สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็ช่วยให้เขาลดความเครียดนะแล้วก็เกิดความผ่อนคลายนะครับคือคุณโทมัสเขาบอกว่าชินรินโยกุเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างแท้จริงนะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส ของเขาให้ดีขึ้นซึ่งเราเนี่ยสามารถฝึกได้ตลอดนะฮะคือไม่จำเป็นจะต้องไปภูเขาไปทะเลหรืออะไรหรอกนะฮะถ้าเกิดที่บ้านเรามีใกล้ๆบ้านเรามีสวนสาธารณะหรือว่ามีต้นไม้อะไรที่พอที่เราจะให้เราไปเดินออกกำลังกายนะฮะเราก็เดินอย่างมีสตินะครับสังเกตทุกสิ่งรอบตัวเนี่ยมันเหมือนในการฝึกสติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยการอยู่กับปัจจุบันนะการมีสติคุณโทมัสเนี่ยเขาก็บอกว่า ชินรินโยกุเนี่ยไม่ใช่แค่การเดินนะฮะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดื่มด่ำเลยทีเดียวนะเป็นหนทางในการเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้งนะฮะคือการที่เราอยู่ในสังคมโดยเฉพาะคนอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะถูกทำให้สิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยดึงเราออกไปครับแต่การที่เรามาฝึกสิ่งที่เรียกว่าชินรินโยกุเนี่ยนะฮะก็คือการใกล้ชิดกับธรรมชาติเนี่ยมันเป็นการดึงตัวเองให้กลับเข้ามาสู่ภายในของเราได้กลับเข้ามาเชื่อมโยงกับตัวเองนะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ทบทวนการคิดอะไรที่มันรอบคอบอะไรมากขึ้นนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่จะนำไปสู่อะไร เส้นทางความแจ่มใสทางจิตใจนะครับคุณโทมัสเนี่ยเขาบอกว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมีมากมายเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นการลดความเครียดนะฮะลดความดันโลหิตนะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้อารมณ์เนี่ยแจ่มใสอารมณ์ดีขึ้นนะเสริมสร้างความรู้สึกมหัศจรรย์นะนี่ผมชอบมากเลย wording นี้นะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยช่วยเราเยียวยานะฮะแล้วป่าหรือว่าต้นไม้นะฮะแม่น้ำก็ได้นะฮะช่วยให้จิตใจเราสงบนะฮะมาดูภูมิปัญญาอันดับ3ของญี่ปุ่นนะฮะที่คุณโทมัสเนี่ยเขาได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัตินะฮะภูมิปัญญาอันดับ3นี่ก็คือนะมีชื่อว่ามดไตนายนะฮะ concept นี้คืออะไรนะฮะ คุณโทมัสเนี่ยเขาก็บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้สึกเสียดายนะฮะ เมื่อสิ่งที่มีค่าเนี่ยต้องกลายเป็นขยะสูญเปล่านะฮะมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคือสิ่งไหนที่มีค่าเนี่ยก็คือต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดนะฮะคือถ้าเกิดว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้แล้วเราไปทิ้งเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะนี่ก็คือเป็น mindset หรือว่าเป็นจิตสำนึกของคนญี่ปุ่นที่ เขาไม่อยู่ในจิตใจตลอดเวลานะเป็นภูมิปัญญาของคนญี่ปุ่นที่คือใช้อะไรก็ใช้คุ้มค่าอย่าให้เกิดความรู้สึก เสียดายว่ายังใช้ไม่คุ้มค่าเนี่ยมันฝังลึกอยู่ใน ใน mindset ของคนญี่ปุ่นเลยนะฮะซึ่งคุณโทมัสเนี่ยเขาได้เรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะมันไม่ให้อยู่แค่การใช้ของให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่มันมีความหมายว่าให้ชื่นชมในสิ่งที่คุณมีนะฮะคือบางครั้งเนี่ยเรามีอะไรแล้วเราไม่ชื่นชมในสิ่งที่เรามี เราไปเสียเวลาชื่นชมในสิ่งที่คนอื่นเขามีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ concept ตัวนี้นะฮะ Mottainai เนี่ยก็คือให้เราชื่นชม ให้เรารักในสิ่งที่เรามีนะฮะแล้วก็ใช้ประโยชน์มาให้เกิดสูงสุดนะหรือว่าของใช้เนี่ยก็ใช้ให้มันยืดอายุนะให้มันใช้ได้นานๆ เช่นเอาไปซ่อมแซมนำกลับมาใช้ใหม่นะหรือว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคำที่ยอดฮิตเลยก็คือคำว่า reuse นะซึ่งเอาไปใช้เยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นระดับโลก อย่างเช่นอีเกียอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือใช้ reuse ค่อนข้างเยอะนะครับ พอซ่อมแซมแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่นะแทนที่จะทิ้งนะครับ คือโดยสรุปแล้วเนี่ยไอ้ concept หรือว่าภูมิปัญญา Mottainai เนี่ยนะฮะส่งเสริมแนวคิดเรื่องคุณค่าในทุกสิ่งครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องแค่สิ่งของอะไรที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเราต้องมองเห็นคุณค่าของมัน แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เราจะไม่เสียดายในภายหลังนะฮะเมื่อเรามารู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้สิ่งนี้มันมีคุณค่านะครับ คุณโทมัสเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะใช้ concept Mottainai เนี่ยนะฮะให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ก่อนครับนะสังเกตสิ่งที่คุณใช้นะฮะดูว่าคุณใช้มันยังไงนะครับ รับรู้ถึง ของเสียนะฮะ ลดของเสียลงอย่างแบบมีสติใช้และมีสติ เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมีค่านะปฏิบัติต่อมันอย่าง ระมัดระวัง ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมไปแทนที่จะทิ้งนะใช้ซ้ำได้ก็ให้ใช้ซ้ำนะฮะรีไซเคิลในสิ่งที่เราทำได้ ผู้คนที่ปฏิบัติตาม ภูมิปัญญา Mottainai เนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลานะฮะพลังงานนะฮะความสัมพันธ์ธรรมชาติแล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมาย คือพูดง่ายๆทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันมีคุณค่าทั้งสิ้นนะเราตระหนักรู้ถึงมันแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากมันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะโดยใช้ concept ไอ้ Mottainai ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราแง่มุมของการใช้ชีวิตเราแง่มุมของการที่เรามองสรรพสิ่งรอบตัวเนี่ยมันจะเกื้อกูลต่อการใช้ชีวิตที่ดีของเรารวมถึงของโลกด้วยนะเพราะว่าเรามองทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความเห็นคุณค่าตระหนักรู้ถึงคุณค่าของมันภูมิปัญญาอันดับที่4ครับคือมานะฮะมาคือ MA นะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะสั้นๆง่ายๆนะครับความหมายของมันคือช่องว่าง ระหว่างสิ่งต่างๆนะฮะแนวคิดภูมิปัญญาของมาเนี่ยนะฮะปรากฏอยู่ทั่วไปเลยในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะฮะ คือ concept ของมันก็คือช่องว่างเขาบอกว่าสิ่งที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องมีช่องว่างอยู่ในสิ่งนั้นด้วยนะครับหรือว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างกลางนะฮะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมองว่าศิลปะที่สมบูรณ์แบบก็คือการมีความว่างเปล่าเกิดขึ้นนะสอดแทรกอยู่ในผลงานนะไอ้คำว่าศิลปะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงงานอาร์ตหรืออะไรอย่างเดียวนะมันหมายถึงชีวิตของคนเราด้วยมันจะต้องมีความว่างเปล่าแทรกอยู่กับการดำรงอยู่ของสิ่งบางสิ่งยกตัวอย่างเช่น บทเพลงที่ดีเนี่ยต้องมีจังหวะที่ดังนะแล้วก็ต้องมีจังหวะที่เงียบผสมประสานกันอย่างลงตัวนะฮะภาพวาดก็ต้องมีพื้นที่ว่างนะครับเกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมความงามอย่างพอเหมาะนะหรือว่าถ้าจะเห็นว่าสวนญี่ปุ่นเนี่ยเราไปดูเนี่ยเขาจะมีศิลปะไอ้มาเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่เยอะแยะเลยนะยกตัวอย่างเช่นการปลูกต้นไม้เนี่ยมันยังต้องการพื้นที่ว่างระหว่างต้นนะเพื่อที่จะเติบโตและรับแสงแดดนะครับโดยไม่กระทบกระเทือนกันไม่ ต้นไม้สองต้นเนี่ยก็จะเติบโตไปด้วยกันนะเพราะว่ามีความว่างเปล่าเข้ามาแทรกเห็นไหมฮะ มันดูเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่มันแฝงไว้ด้วยปรัชญาที่ลึกซึ้งนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องการความว่างเข้ามาแทรกนะมันจะทำให้เกิดความสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ของผู้คนนะฮะคู่รักเนี่ยนะฮะที่คบกันได้นานๆนะเพราะว่าเขามีอะไรนะเขามีช่องว่างนะฮะคือเรื่องของฉันเรื่องของเธอเรื่องของเรานะมันจะมีช่องว่างของความสัมพันธ์อยู่ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นะเกิดความสมบูรณ์นะครับ หัวใจสาระสำคัญของ concept หรือว่าภูมิปัญญามาเนี่ยนะก็คือที่สำคัญที่สุดเอามาใช้ในชีวิตก็คือการที่เราต้องมีช่วงเวลาที่เราว่างเปล่าที่เราสงบนิ่งเพื่อที่จะได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตนี่แหละคือไอ้ concept มาที่เอามาใช้ในชีวิตนะก็คือให้ทบทวนนะมีช่องว่างของเวลาเพื่อทบทวนในสิ่งที่เราทำนะครับหรือว่าเวลาเราสนทนากับคู่สนทนาเนี่ยก็จะมีช่วงว่างที่เราต้องคิดว่าเราจะพูดอะไรต่อความเงียบระหว่างคำพูดของเราเป็นพื้นที่สำหรับอารมณ์นะ พื้นที่สำหรับการรับรู้นะฮะ ซึ่งคำว่ามาเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าการใช้ชีวิตแบบ slow life นะฮะคือการใช้ชีวิตแบบช้าๆนะฮะคือพูดง่ายๆในการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมีโอกาสที่ให้เราใช้ชีวิตช่องว่างที่ ใช้ช่วงนี้ในการสร้างความชัดเจนให้กับชีวิตนะครับอะไรประมาณนั้นมิสเตอร์โทมัสเนี่ยเขาก็บอกว่า เราเนี่ยสามารถฝึกไอ้ concept มาเนี่ยได้ตลอดจริงๆก็คล้ายๆกับทางพุทธศาสนาก็คือการฝึกสติหรือว่าการทำสมาธิการหาช่วงว่างนะ ในบ้านเรามุมไหนเงียบๆนะฮะหรือว่าในพื้นที่ไหนที่มันมืดๆแล้วก็เปิดแสงสว่างให้เข้ามาในบ้านบ้างนะในที่ทำงานนะเพื่อให้จิตใจเราเนี่ยได้หยุดพักได้มีช่องว่างที่จะได้คิดได้ทบทวนนะเพื่อที่จะพาชีวิตให้มันดีขึ้นคุณโทมัสเนี่ยก็บอกว่าการที่เขาฝึกเรื่องการใช้ความเงียบความว่างเปล่าเนี่ยทำให้เขาค้นพบความสงบนะความชัดเจนในจิตใจของเขานะเชื่อมโยงกับตัวเขานะตัวตนของเขาอย่างมีสตินะฮะแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้สอดคล้องกับกระแสแห่งชีวิตที่มันไหลเข้ามาในชีวิตเราทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับเอาละมาภูมิปัญญาสุดท้ายนะคือภูมิปัญญาอันดับที่5ภูมิปัญญาอันดับที่5ก็คือโซกาไนนะฮะโซกาไนคืออะไรนะ concept ก็คือ ความจริงก็คือความจริงนะฮะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องยอมรับความจริงก็ยอมรับมันเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวเดินต่อไปได้นะฮะบางครั้งเนี่ยเรามีประสบการณ์ต่างๆที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่เราไม่ดีเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ยอมรับนะเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำไมทำไม นะแต่ถ้าเกิดเรายอมรับมันนะฮะเหตุการณ์พวกนั้นแล้วเราก็ทำความเข้าใจกับมันมองว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเนี่ยแล้วเราพยายามปรับตัวเราเนี่ยเราก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะฮะไอ้สิ่งที่เราต้องยอมรับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการกระทำของคนอื่นอันนี้เราบังคับชาวบ้านเขาไม่ได้แน่นอนนะฮะหรือว่าความรู้สึกความไม่แน่นอนของโลกนะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราก็ต้องเรียนรู้และยอมรับและปรับตัวนะหรือว่ายอมรับสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนืออิทธิพลของตัวเรานะฮะมุ่งเน้นไปในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นะฮะนี่คือ concept ของง่ายๆเลยของ concept ตัวนี้นะครับก็คือ concept โซกาไนเนี่ยควบคุมในสิ่งที่ควบคุมได้นะฮะยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้ว get along ไปกับมันนะก้าวเดินแบบพร้อมกับมันนะครับคุณโทมัสเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขา เรียนรู้ในสิ่งนี้ก็คือภูมิปัญญาโซกาไนนะฮะก็คือการยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจเราสมดุลนะครับเราจะไม่ต่อต้านในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะคุณโทมัสเขาบอกว่า concept โซกาไนเนี่ยคือการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะแล้วเดินหน้าต่อในชีวิตเนี่ย ก็ช่วยทำให้เขาปลดปล่อยความหงุดหงิดนะฮะเขาจะไม่โทษตัวเองไม่โทษคนอื่นนะสำหรับความจริงของชีวิตนะครับยอมรับกระแสของชีวิตตามที่เป็นอยู่นะแล้วก็ช่วยเขาเดินก้าวต่อไปนะครับจากสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้เอาละครับนี่คือ5ภูมิปัญญานะที่ ผมได้เรียนรู้และทำความเข้าใจจากบทความของคุณโทมัส ออฟพงษ์นะฮะก่อนจะจบเนี่ยผมขอสรุปสั้นๆเป็นความคิดแบบรวบยอดอีกครั้งนะฮะว่า5ภูมิปัญญาของ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่คุณโทมัสเขาได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นหลายปีเนี่ยแล้วผมก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อเนี่ย concept ทั้ง5เนี่ยภูมิปัญญาทั้ง5เนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกนะครับ Omoiyari นะฮะคือความเห็นอกเห็นใจ ชีวิตเราเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ที่จะนึกถึงผู้อื่นนะครับชินรินโยคุการอาบป่านะฮะธรรมชาติจะช่วยเยียวยาเรานะเพราะว่าต้นกำเนิดของมนุษย์เนี่ยมาจากธรรมชาติครับ Mottainai นะการเห็นคุณค่าของทุกสิ่งและใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดมานะชีวิตที่สมบูรณ์ต้องมีช่องว่างนะเพื่อการคิดและโซกาไนนะฮะคือการยอมรับความจริงเพื่อจะได้ก้าวเดินต่อไปในชีวิตเอาละครับ Podcast นี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะครับก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขนะฮะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ครับสวัสดีครับแล้วเรามาพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง